สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์ The Last of Us กันต่อดีกว่านะครับ โดยในวันนี้เองเนี่ยอย่างที่ค้างเอาไว้หลายวันแล้วนะครับผมเราจะมาเจาะ Easter Egg ของ The Last of Us ในตอนที่ 4 กัน ซึ่งก็จะมี Easter Egg มีจุดน่าสนใจ และรายละเอียดที่ทุกคนพลาดไปเนี่ยรวมกันมากกว่า 30 จุดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่า เปิดตอนกันมาเลยเนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นช็อตที่ตัวของเอลลี่กำลังถือปืนลองปืนอยู่ถูกไหมปืนอันนี้เองเนี่ยตัวของเอลลี่ก็เอามาจากเก๊ะของแฟรงค์นั่นแหละครับซึ่งมันก็คือปืนของแฟรงค์นะครับผมปืนนี้เองเนี่ยคือ Beretta 70 Series Lightweight Pistol นะครับซึ่งปืนนี้เองอ่ะมันก็ตรงกับปืนของเธอในเวอร์ชันเกมนะครับผมเพราะว่าปืนรุ่นนี้เองอ่ะคือปืนที่เอามาทำโมเดลเป็นปืนในเกมอีกทีนึงต่อจากนั้นเองเนี่ยในฉากที่ตัวของโจกำลังดึงน้ำมันออกมาจากถังน้ำมันของรถอยู่ถูกไหมครับก็กำลังแบบเป่าแรงดันอะไรกันอยู่เลยเนี่ยเอลลี่เนี่ยก็โชว์หนังสือ No Pun Intended มานะครับผมหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยก็เป็น reference ไปถึงในเกมเพราะว่าตัวของเอลลี่ในเกมก็มีหนังสือเล่มนี้เหมือนกันแล้วก็ประโยคแรกที่เธออ่านออกมาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับในเกมด้วยเหมือนกันนอกจากนี้เองเนี่ยในนิตยสารโป๊ที่เธอเจอในรถแล้วก็เปิดมาดูแล้วก็ไปช็อตฮากันใหญ่เลยถูกไหมอุ้ยทำไมหน้านี้มันติดจังแบบ <laughs> มันเหนียวจังเลยแบบเนี้ยเนาะก็คิดดีกันไม่ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้นิตยสารโป๊อันนี้เนี่ยนะครับมันก็เอามาจากเกมเหมือนกันนะครับผมแต่เรียกได้ว่าเปลี่ยนโมเดลเนี่ยจากเป็นแบบตัวในเกมกลายเป็นแบบคนจริงๆมาแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกคำต่างๆจากนิตยสารนะเหมือนกับเวอร์ชั่นของในเกมเป๊ะๆเลยแล้วประโยคที่เอลลี่บอกว่าไอ้หน้าเนี่ยมันติดกันจังเลยเนี่ยซึ่งมันก็น่าจะติดกับน้ำอันนั้นเลยครับผมที่แบบว่าเวลาคนสำเร็จความใคร่เสร็จมาแล้วมันติดกันเนี่ยแบบมันเหนียวไงแบบแห้งมันก็ทำให้กระดาษติดกันถูกไหมอีประโยคนี้เนี่ยก็มีในเกมเหมือนกันนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยเมื่อพวกเขาขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะเจอกับสวนสนุกถูกไหมเจอกับรถไฟเหาะที่เป็นรถไฟเหาะร้างไปแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยรถไฟเหาะอันนี้มีอยู่จริงๆบนโลกนะคือเขาไม่ได้สร้างมามั่วๆนะครับผมมันเป็นรถไฟเหาะที่ชื่อว่ามัมบ้านะครับแล้วสวนสนุกนี้ก็คือ World of Fun นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีร้านอาหารอาร์บี้โผล่มาด้วยนะครับซึ่งหากใครจำได้เนี่ยไอ้ร้านอาหารอาร์บี้อันนี้เนี่ยก็ถูก mention ออกมาโดยตัวของแฟรงค์และตัวของบิลในตอนที่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็น reference มาให้ดูว่ามีร้านนี้อยู่จริงๆนะก็โชว์ให้เห็นเป็นร้านมาเลยนะแต่มันก็ไม่ได้เปิดบริการแล้วล่ะเพราะว่าโลกมันก็ล่มสลายไปแล้วถูกไหมต่อจากนั้นนะครับผมไปดูที่จุดถัดไปดีกว่าเราจะเห็นสะพานเดินรถไฟด้วยเนี่ยแล้วก็สะพานมันพังลงมาถูกไหมไอสะพานนี้ก็มีอยู่จริงๆเหมือนกันนะครับแต่จุดที่น่าสนใจก็คือ หลังจากผ่านเวลามาเนี่ยที่โลกอ่ะมันได้ล่มสลายไปผ่านซอมบี้เชื้อรายึดครองโลกไปถูกไหมโอ้โหซอมบี้นี่ระบาดไปทั่วโลกเลยแต่ถ้าดูตามเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูจะเร็วเกินไปมากๆเลยนะครับที่สะพานเนี่ยมันจะพังมาได้แบบนั้นนะครับผมที่มันจะยุบลงมาแบบนั้นเลยก็เลยคาดเดากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยสะพานอ่ะมันอาจจะไม่ได้สึกกร่อนตามกาลเวลาหรอกคือถ้ามันอยู่ตามกาลเวลาเนี่ยสภาพมันน่าจะยังคงอยู่ดีได้ก็อารมณ์เหมือนกับรถไฟเหาะเลยถูกไหมสภาพก็ยังคงอยู่ดีอยู่แต่ที่มันพังลงมาแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะโดนระเบิดหรือเปล่าในตอนที่รัฐบาลเนี่ยเริ่มระเบิดเพื่อทำลายเหล่าผู้ติดเชื้อนะครับผมหนึ่งในระเบิดเนี่ยอาจจะลงมาโดนเจ้าสะพานเดินทางของรถไฟตรงนี้ต่อจากนั้นตัวของโจและเอลลี่นั้นก็ได้เข้าไปนอนกันในป่านะครับแล้วก็ไม่ได้จุดเป็นกองไฟขึ้นมาด้วยเพื่อระวังไม่ให้ผู้คนเนี่ยรู้ได้ว่าเขาอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมตรงนี้เองก็โชว์ได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฮไลท์ของตอนนี้มันไม่ใช่พวกซอมบี้เชื้อราเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงเราก็ไม่ได้เห็นซอมบี้เลยถูกไหมแล้วก็ต่อจากนี้เองเนี่ยภัยร้ายที่มาเจอกับโจกับเอลลี่ไม่ได้มาในรูปแบบของซอมบี้เลยแต่มาในรูปแบบของผู้คนมากกว่าซึ่งมันก็จะทำให้เราได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อันตรายที่สุดก็ยังไม่ใช่ซอมบี้อยู่ดีแต่ก็เป็นผู้คนกันเองนั่นแหละแล้วโจเนี่ยก็ได้มีการเตือนเอลลี่เอาไว้นะครับผมทำให้เอลลี่เนี่ยดูจะแสดงความกังวลออกมามากเลยแบบก่อนนอนเนี่ยก็ยังถามเลยว่าแบบเนี่ยจะไม่มีใครมาเจอพวกเราใช่ไหมซึ่งโจเองเนี่ยนะครับผมก็ตอบไปว่าไม่มีใครมาเจอพวกเราหรอกแต่คำถามนั้นของเอลลี่เองก็ทำให้โจไม่สบายใจจนสุดท้ายเนี่ยโจเองก็ต้องออกมาคอยแบบดูเอลลี่ถูกไหมหยิบไรเฟิลเข้ามาคอยแบบสอดส่องแทนที่จะได้นอนนะครับผมกลายเป็นโจเนี่ยมาช่วยระแวงซะเองแล้วก็ทำให้ในเช้าวันต่อมาถ้าใครสังเกตรายละเอียดดีๆเนี่ยนะครับเฮ้ยเราเห็นแล้วว่าโจอดนอนถูกไหมโจเนี่ยก็เลยต้องการกินกาแฟเป็นอย่างมากเลยตรงนี้มันก็เหมือนเชื่อมกันอย่างดีเลยนะครับเป็นรายละเอียดเล็กๆที่เชื่อมสัมพันธ์กันให้แบบซีรีส์เนี้ยมันดูแบบสมจริงมากขึ้นให้ตัวละครนะมันดูเป็นคนจริงๆมากขึ้นต่อจากนั้นนะครับผมในจุดต่อมาตัวของโจเนี่ยก็ได้คุยกับเอลลี่ระหว่างทางถูกไหมซึ่งก็ได้คุยกันว่าแบบเนี่ยตัวของโจทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวได้นะซึ่งเอลลี่ก็ได้บอกว่าแบบเนี่ยแต่ตัวของเธอไม่ใช่ family นี่ไม่ใช่ครอบครัวเนี่ยโจก็บอกว่าใช่ตัวของเธอเป็นแค่สินค้าและตัวของเขาก็ได้ทำการสัญญาไว้กับตัวของเทสแล้วว่าจะพาตัวของเธอไปส่งและเทสเนี่ยเป็นเหมือนคนในครอบครัวของโจซึ่งพูดแบบนี้มาเองเอาจริงๆนะครับผมก็แปลง่ายๆเหมือนกันนะว่าตัวของโจเองก็ดูเหมือนจะเริ่มที่จะผูกพันกับตัวของเอลลี่มากขึ้นแล้วแต่แบบยังปากแข็งอยู่อะถูกไหมไม่อย่างนั้นก็คงจะบอกว่าแบบ แกเนี่ยเป็นแค่แบบ cargo นะแกเป็นแค่สินค้าอย่างเดียวไม่ได้ต้องบอกว่าแบบเนี่ยฉันสัญญากับเทสไว้และเทสก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวอะไรแบบนี้หลายๆคนก็บอกว่าโจเนี่ยก็จะมีนิสัยแบบปากแข็งปากแข็งอย่างเงี้ยนี่แหละแต่ก็ ดูจากเชิงอ่ะก็เริ่มที่จะมีความสัมพันธ์กับเอลลี่มากขึ้นแล้วนะครับเริ่มมีความผูกพันมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวในระหว่างตอนเนี่ยทั้งสองคนก็จะเริ่มผูกพันกันมากขึ้นนั่นเองต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นช็อตที่เอลลี่เนี่ยอุ้ยเหมือนจะไม่เหนื่อยถูกป่ะแล้วก็หลับคอกไปเลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นแบบการเดินทางอ่ะตัดข้ามมาในตอนที่เดินทางถึงแล้วเลยนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการขับรถของโจกับเอลลี่จากแบบพิตเบิร์กเดินทางมายังแคนซัสเนี่ยมันเป็นการขับรถที่แบบว่ายาวนานมากๆนะครับถ้าแบบขับรถจริงๆนะในโลกความจริงอ่ะก็คือแบบ13ชั่วโมงอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็คือแบบถูกตัดมาเลย skip มาเลยนะให้มันตอนถึงเลยนะแล้วตรงนี้เองเนี่ยบอกได้ยังไงว่ามันเป็นการขับรถที่ยาวนะครับผมก็คือนอกจากเอลลี่หลับแล้วเนี่ยเอลลี่ก็ได้บอกว่าเนี่ยเป็นวันที่2ที่ตัวของเธออยู่ในรถแล้วก็แปลว่าเธอเนี่ยได้นั่งรถมา1วันเต็มๆก็ไม่แปลกหรอกจากการที่นั่งรถทริปยาวขนาด13ชั่วโมงเนี่ยแล้วต่อจากนั้นพอเข้ามาถึงแคนซัสซิตี้นะครับพวกเขาก็หลงทางจากการดูแผนที่ถูกไหมซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองแคนซัสซิตี้อ่ะจะดูแผนที่เป็นแบบ state map ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันตั้งอยู่ระหว่างรัฐมิสซูรีกับรัฐแคนซัสนะครับทำให้มันต้องดูเป็นแผนที่ของเมืองไปเลยจะดูเป็นแผนที่ของรัฐเนี่ยไม่ได้แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยพอเป็นฉากในเมืองมานะครับก็จะมีป้ายของโรงหนังถูกไหมเขียนหนัง2เรื่องอยู่นั่นก็คือ Underworld กับ Matchstick นะครับ2เรื่องนี้เองเนี่ยก็เป็นหนังที่ถูกปล่อยออกมาในเดือนกันยาปี 2003 ทั้งคู่ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับต่อจากนั้นในจุดถัดไปก็จะมีช็อตที่เราได้เห็นเป็นแบบโครงเถ้ากระดูกเนาะที่ถูกเผาเนี่ยเป็นเหมือนกระดูกคนนะนอนเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะซึ่งโจก็ได้อธิบายไว้แล้วว่ากระดูกพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้กระดูกที่แบบผิดแปลกไปถูกไหมมันเป็นกระดูกของคนธรรมดานี่แหละเพราะฉะนั้นคนพวกนี้มันน่าจะถูกฆ่าตายโดยที่พวกเขาไม่ได้ติดเชื้อด้วยซ้ำแต่มันไม่มีที่ให้พวกเขาอยู่ใน QC หรือว่าที่เต็มอะไรแบบนี้ก็เลยต้องฆ่าดีกว่าเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวติดเชื้อก็จะกลายเป็นศัตรูอีกก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นอย่างมากเลยนะครับกับสิ่งที่มนุษย์ทำด้วยกันเองต่อจากนั้นเนี่ยก็จะได้เห็น QC ประจำเมืองนี้ถูกไหมประจำแคนซัสซิตี้เนี่ยปรากฏว่า QC เนี่ยแตกไปแล้วนะครับก็แปลว่าทางฝั่งของเฟดด้าไม่ได้มีอำนาจในเมืองแคนซัสซิตี้อีกต่อไปต่อจากนั้นเนี่ยตัวของโจและเอลลี่ก็จะได้เจอกับกับดักถูกไหมที่มีคนทำตัวเป็นคนเจ็บออกมาแล้วโจก็ไม่ได้คิดจะรับพร้อมจะขับชนเลยด้วยซ้ำนะครับผมตรงนี้โจก็มีประสบการณ์มามากแล้วถูกไหมเขาก็ได้อธิบายกับเอลลี่ว่าเขาเนี่ยโอ้ยเล่นมาทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังเป็น reference ไปถึงตอนที่1ด้วยนะครับผมที่เราจะเห็นว่าในตอนที่เพิ่งเกิดโรคระบาดเองเนี่ยโจก็ไม่ได้จอดรับใครนะครับซึ่งมันก็สื่อไปถึงทั้งนิสัยเนาะแล้วก็รวมไปถึงประสบการณ์ที่ตัวของโจได้ผ่านมาจากตอนแรกเองอันนั้นเป็นนิสัยแล้วก็จากประสบการณ์ที่เขาได้เล่าผ่านออกมาต่อจากนั้นในจุดต่อมามุมกล้องในขณะที่สู้กันอยู่เนี่ยนะครับผมตัวของโจเนี่ยก็ถูกโจมตีถูกไหมแล้วก็บอกให้เอลลี่เนี่ยไปหลบก่อนแล้วจากนั้นพอโจเนี่ยหันขึ้นมายิงแล้วก็จัดการพวกที่มาบุกโจได้ไปคนหนึ่งเราก็จะเห็น ไออีกคนนึงเนี่ยบ่นมานะแต่กล้องไม่ได้ตัดไปที่ฝั่งของพวกผู้ร้ายเลยนะครับผมตรงนี้เองอ่ะมันเป็นเหมือนการพยายามเลียนแบบมุมกล้องในเกมนะทุกคนเพราะว่ามุมกล้องในเกมเองอ่ะมันก็จะอยู่ที่ตัวของโจอย่างเดียวถูกไหมมันไม่ได้ตัดไปที่ตัวละครตัวอื่นเลยอะไรแบบนี้เราก็จะได้ยินเสียงตัวละครตัวอื่นมาแต่มุมกล้องอ่ะก็ยังอยู่ที่ตัวเอกของเราอยู่ต่อจากนั้นเองเนี่ยตัวของโจก็จะพลาดท่าถูกหนึ่งในผู้บุกรุกมาจากข้างหลังถูกไหมแล้วก็เข้ามาจัดการตัวของโจนะครับผมโดยโจเองเนี่ยก็ได้ถูกช่วยเอาไว้โดยเอลลี่ซึ่งช็อตแบบนี้เองเนี่ยก็มาจากเกมเหมือนกันนะครับผมโดยเอลลี่ได้ช่วยโจเอาไว้ในเกมนะแต่จะเป็นในตอนที่ตัวของโจกำลังถูกกดน้ำอยู่นะครับผมอันนี้ก็ใกล้เคียงกันแต่เรียกได้ว่าถ้าเราดูที่หน้าของเอลลี่เนี่ยก็จะดูได้เลยว่าเอลลี่เองก็ตกใจไม่น้อยกับการที่เธอได้ใช้ปืนยิงคนไปจริงๆต่อจากนั้นนะครับผมจะตัดมาที่ฐานทัพของกลุ่มผู้ปกครองเมืองแคนซัสซิตี้ซึ่งก็คือพวก hunter เนี่ยแหละครับผมโดยเราจะได้เห็นหัวหน้าของผู้ปกครองนะครับก็คือตัวของผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่อว่าแคทลีนนะครับตัวของแคทลีนเองเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีอยู่ในเกมแต่เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อซีรีส์เรื่องนี้และหนึ่งในฐานที่มั่นของกลุ่ม hunter เองก็คือคุกของเฟรดด้านะครับคุกตรงนี้เองเนี่ยเห็นได้เลยว่ามีรอยกระสุนมีรอยเลือดอยู่แปลว่ามันไม่ได้ถูกมอบให้อย่างโดยดีแต่เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงมานะครับและเฟรดด้าก็อาจจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เมืองเมืองนี้เนี่ยตกอยู่ในมือของกลุ่ม hunter นี้นะครับผมแล้วก็ได้ถูกใช้คุกเนี่ยเป็นที่เก็บอาชญากรหรือคนที่กลุ่ม hunter ต้องการจะเก็บไว้และนอกจากนี้เองเนี่ยทางกลุ่ม hunter เองอ่ะก็ยังมีฐานที่ตั้งนะอยู่อีกหลายจุดในเมืองเลยนอกจากนั้นเองเนี่ยอุปกรณ์หลายอย่างของพวกเขาก็เป็นอุปกรณ์ที่ขโมยมาจากเฟรดด้าด้วยอย่างในตอนที่ตัวของแคทลีนสั่งให้ทุกคนเนี่ยออกไปตามหาตัวของโจกับเอลลี่เองอ่ะหลังจากที่เจอศพของไบรอันถูกไหมเราก็จะได้เห็นรถที่แบบว่าเป็นรถกระบะขนทหารน่ะมันก็จะมีโลโก้ของเฟรดด้าอยู่นะครับแต่ก็จะมีเหมือนขีดค่าออกไปแล้วแปลว่ามันถูกยึดมาแล้วยังไงล่ะกลุ่ม hunter พวกนี้เองก็คือเหมือนยึดทุกอย่างมาเลยนะครับผมในตอนที่พวกเขาเอาชนะเฟรดด้ามาได้นอกจากนี้เองเนี่ยกลุ่มนี้เองอ่ะก็ยังมีตัวตนอยู่ในเกมด้วยเหมือนกันนะครับแต่ตัวของแคทลีนเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่ในเกมเฉยๆต่อจากนั้นนะครับผมในเรื่องต่อมาตัวของโจเนี่ยรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ทำให้เอลลี่ต้องใช้ปืนแล้วมายิงคนอื่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอลลี่ก็ได้เปิดเผยออกมาว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเธอแล้วเธอก็ได้ร้องไห้ซึ่งตรงนี้เองอ่ะคาดการณ์กันว่าเธอไม่ได้ร้องไห้จากการที่เธอต้องยิงไบรอันหรอกแต่เธอนึกไปถึงเรื่องราวในอดีตมากกว่ากับคนที่ตัวของเธอจำเป็นต้องทำร้ายในอดีตนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวที่มันบาดใจเธอมากๆซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแบบอิงตามเรื่องราวในเกมไหมหรือว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าแต่งขึ้นมาใหม่นะตรงนี้เองเดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกทีนอกจากนี้เองเนี่ยตัวของโจก็ยังได้ทำการสอนตัวของเอลลี่ในการจับปืน2มือแล้วก็ไว้ใจให้ตัวของเอลลี่เนี่ยพกปืนแล้วนะครับผมการสอนให้จับปืน2มือเนี่ยก็จะทำให้ปืนแน่นขึ้นเนาะแล้วก็หลุดมือยากขึ้นเวลายิงเนี่ยก็รับแรงดีดได้ดีขึ้นแล้วก็มีคนจะมาแย่งไปเนี่ยได้ยากขึ้นแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็แสดงให้เห็นว่าตัวของโจดูจะไว้ใจเอลลี่มากขึ้นมากๆแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เติบโตกันขึ้นไปทีละนิดทีละนิดจากเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอมาต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราจะได้เจอกับทหารคู่ใจของตัวของแคทลีนถูกไหมซึ่งตัวคนนี้เองเนี่ยก็คือตัวของเพอร์รี่นะครับผม ตัวของเขาเนี่ยถูกเล่นโดยนักแสดงที่มีชื่อว่าเจฟฟรีย์เพียสนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือเจฟฟรีย์คนนี้เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วในเวอร์ชันของเกมเนี่ยเขาก็มีบทด้วยเหมือนกันนะตัวของเขาเนี่ยเล่นเป็นทอมมี่น้องชายของโจในเวอร์ชันเกมแต่พอมาในเวอร์ชันของซีรีส์เนี่ยก็เปลี่ยนตัวละครกันไปเลยต่อจากนั้นก็จะเป็นฉากที่แคทลีนเนี่ยขึ้นไปยังห้องใต้หลังคาที่น่าจะเป็นที่อยู่ของแซมมาก่อนนะครับผมแล้วแซมกับเฮนรี่เนี่ยก็เป็นคนที่แคทลีนต้องการหาตัวเป็นอย่างมากโดยขึ้นมาเองเนี่ยก็จะมีรูปวาดแซมกับเฮนรี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เต็มไปหมดเลยและสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันก็จะเป็นการวาดตัวเองเนี่ยเฮ้ยต่อสู้กับวายร้ายถูกไหมตัวเองอ่ะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับแล้ววายร้ายเนี่ยคือทหารของเฟดด้าแปลว่าจริงๆแล้วคนที่ตัวของแคทลีนตามหาอยู่เนี่ยนะครับผมกำลังตามล่าอยู่เลยแซมกับเฮนรี่เองอ่ะก็มีศัตรูเป็นเฟดด้าไม่ได้ต่างจากตัวของแคทลีนเหมือนกันต่อจากนั้นนะครับผมในเรื่องต่อมาหลังจากที่แคทลีนดูห้องใต้หลังคาเสร็จก็จะไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งพื้นเนี่ยมันยุบลงไปแล้วพื้นมันก็สั่นขึ้นมาถูกไหมดูแล้วก็เดาไม่ยากหรอกนะครับว่าในห้องนั้นเองเนี่ยน่าจะมีพวกผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ข้างใต้นะครับผมพอเห็นพื้นสั่นเนี่ยก็ได้สั่งให้ปิดห้องทันทีแต่ก็ยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้กับคนอื่นรู้แล้วจากนั้นก็ตัดมาที่ฝั่งของโจกับเอลลี่นะครับผมที่ตัวของโจเองเนี่ยก็ได้พาเอลลี่ขึ้นมานอนบนตึกสูงถูกไหมก็เดินขึ้นมา30กว่าชั้นเลยนะครับแล้วจากนั้นก็โรยแก้วเอาไว้ด้วยเผื่อมีใครเดินเข้ามาจะได้รู้นะครับซึ่งตัวของเอลลี่เองก็สังเกตได้นะครับผมว่าหูข้างขวาของโจเนี่ยไม่ค่อยได้ยินโจก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยยิงปืนด้วยข้างนี้บ่อยนะเสียงปืนเองเนี่ยก็ทำให้หูไม่ดีตรงนี้เองก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หูของโจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายหลับไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้ถึงการบุกรุกของตัวของแซมกับเฮนรี่ที่ได้มาบุกหาพวกเขาถูกไหมแล้วก็ได้เอาปืนมาจ่อพวกเขาแล้วก็จบตอนไปแต่จุดที่น่าสนใจเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมโดยโจเองอย่างที่บอกว่าเขาได้โรยแก้วเอาไว้ก่อนแล้วนะครับแต่ทำไมเขาถึงไม่รู้ตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมาล่ะตรงนี้เองเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเพิ่งผ่านมาวันเดียวเองหลังจากที่โจเนี่ยคืนก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้นอนถูกไหมเพราะว่าก็ได้นั่งเฝ้าเอลลี่นอนถือปืนคอยลาดตระเวนอยู่แล้วจากนั้นเนี่ยก็ออกเดินทางกันมาในตอนเช้าขับรถยาว 13 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เข้ามาสู่เมืองแคนซัสซิตี้เนี่ยแล้วก็ต่อสู้อะไรอีกมากมายแล้วโจเองเนี่ยตอนที่ขึ้นบันไดมาก็บอกว่าขอพักแป๊บนึงเขาอายุ56แล้วก็แปลว่าสำหรับชายอายุ56เองอ่ะเขาเจอวันที่หนักโคตรๆมาถูกปะไม่ว่าจะไม่ได้นอนจากคืนก่อนหน้านั้นขับรถ13ชั่วโมงแถมยังมีการต่อสู้ที่ดุเดือดต้องขึ้นบันได30ชั้นอีกก็ไม่แปลกหรอกนะครับที่เขาจะหลับลงไปโดยที่ว่าแม้จะมีเสียงแก้วหรือเสียงอะไรเนี่ยก็ไม่สามารถปลุกให้เขาตื่นได้ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นรายละเอียดที่ซีรีส์บิวมาแล้วก็เก็บมาดีมากๆและสุดท้ายโจก็ได้เจอกับเฮนรี่แล้วก็แซมเนาะแล้วก็เรื่องราวก็จบลงนะครับผมที่นี้เองเนี่ยมีเรื่องราวอะไรจะพูดถึงก่อนจากกันในวันนี้อีกไหมมีนะครับผมแต่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับในเกมตัวของแซมกับเฮนรี่นั้นมีตัวตนในเกมจริงๆนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าเขาจะได้ถูกเปลี่ยนประวัติไปนะเพราะว่าในเกมเองเนี่ยตัวของแซมกับเฮนรี่ก็ไม่ได้ดูจะมีประวัติกับพวก hunter อะไรแบบที่เกิดขึ้นในซีรีส์แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมไอ้ที่สั่นๆอยู่ในพื้นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของโบรเตอร์นะครับผมหรือว่า ผู้ที่ติดเชื้อขั้นสุดท้ายเนี่ยขั้น 4 เลยนะครับผมแบบว่ากลายเป็นมนุษย์เชื้อราไปทั้งตัวเลย แล้วก็มีเชื้อราเนี่ยหุ้มทั้งตัวเป็นเหมือนเกราะเหล็กไปเลยนะคือยิ่งยิ่งกว่า Clicker ซะอีก แล้วก็ประวัติที่เอลลี่เคยฆ่าคนมาเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวของไรลี่ก็ได้นะครับผมว่าโอเคในเวอร์ชันของซีรีส์เนี้ยในตอนที่ไรลี่ติดเชื้อเอลลี่ต้องลงมือฆ่าตัวของไรลี่ไปอะไรแบบนี้ แต่ยังไงเดี๋ยวคงต้องรอดูอีกทีนะครับว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นเช่นไร และนี่ก็คือ Easter Egg และจุดที่น่าสนใจจาก The Last of Us ในตอนที่ 4 นะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ